อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ว่าไม่อยากสอบไม่อยากลุ้นไม่อยากเสี่ยงนะคะ แนะนำเข้าสู่โครงการเตรียมฟินแลนด์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นโครงการแรกและโครงการเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่สามารถการันตีที่เรียนต่อป.ตรีแบบ 100% ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ เราทำกันมาแล้วถึง 10 รุ่นด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้พี่แยมจะมาอธิบายให้ฟังว่า โครงการเตรียมฟินแลนด์รุ่นที่ 10 มีรายละเอียดแบบไหนกันบ้างค่ะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งนะคะ สู่โครงการเตรียมฟินแลนด์รุ่นที่ 10 ค่ะ เราเป็นโครงการแรกและโครงการเดียวในประเทศไทยที่สามารถการันตี มีที่เรียนต่อปตรีและปโทแบบ 100% ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ แล้วทุกท่านเคยสงสัยกันไหมคะว่า ในเมื่อมีเอเจนซี่มากมายในประเทศไทยที่ส่งนักเรียนไปเรียนต่อต่างประเทศทำไมเราจะต้องมาเข้าสู่โครงการเตรียมฟินแลนด์ และนี่คือเหตุผลค่ะ
สถานทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะ รวมถึงท่านทูตแล้วก็คณะการทำงานนะคะ ที่สถานทูตเป็นผู้สนับสนุนการก่อตั้งโครงการเตรียมฟินแลนด์ขึ้นตั้งแต่ปี 2563 ค่ะ เราร่วมมือกันทำเพื่อที่จะสนับสนุนให้นักเรียนไทยนะคะ ได้ไปเรียนต่อประเทศฟินแลนด์ได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ FLYING BEAR CLUB มีประสบการณ์ทำโครงการนี้มายาวนานถึง 10 รุ่นด้วยกันนะคะ และสามารถการันตีมีที่เรียนแน่นอน confirm ที่นั่งทันทีที่ได้รับการตอบรับเข้าสู่โครงการเลยค่ะ นักเรียนมีโอกาสเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนที่จะบินลัดฟ้าสู่สนามจริงที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ เพราะว่าเรามีสมาชิกในโครงการนะคะกว่า 100 คนด้วยกัน ทุกๆ คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่ารุ่นพี่นะคะ จะช่วยเหลือกันตั้งแต่การเตรียมตัวนะคะ ไปจนถึงจะบินยังไงหาที่พักยังไงนะคะ มีปัญหาด้านเอกสารอะไรเราก็ถามกันได้ตลอดจนถึงจบปริญญาเลยค่ะ ทุกคนก็จะช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาฟินแลนด์เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่โครงการค่ะ เพราะว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ในโครงการ แล้วก็ที่ฟินแลนด์ก็เลือกมาเฉพาะขณะที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ น้องๆ จะใช้คะแนน Duolingo ยื่นแทน IELTS หรือว่า TOEFL ก็ได้นะคะ สอบสบายไม่เครียดค่ะ มหาวิทยาลัยในโครงการมีทุนให้ทุกคณะเลยนะคะ สูงสุดถึง 1 ล้านบาทค่ะ อันนี้มากน้อยขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัย เพราะว่าจะเป็นทุนตรงนะคะ ให้มาจากมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการของเราค่ะ และในระหว่างเรียนที่ฟินแลนด์นะคะ นักเรียนสามารถทำงานได้เฉลี่ยถึง 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แบบถูกกฎหมาย และยังสามารถยื่นวีซ่าผู้ติดตามได้ด้วยนะคะ ผู้ติดตามสามารถทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่จำกัดชั่วโมงเลยค่ะ ลูกเล็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ สามารถติดตามไปด้วย แล้วก็เข้าเรียนฟรีได้ที่ฟินแลนด์ค่ะ หลังจากเรียนจบนะคะ เราสามารถยื่นขออยู่ต่อได้อีก 2 ปีนะคะทำงานครบก็ยื่นขอ PR ได้ต่อเลยค่ะสำคัญที่สุดคือ โครงการเตรียมฟินแลนด์ไม่จำกัดอายุผู้สมัครค่ะ นักเรียนของเราในวัยเกษียณก็เรียนจบและได้งานทำที่ฟินแลนด์เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ มาพบกับผู้ก่อตั้งและผู้บริหารโครงการนะคะ พี่แยมค่ะ พัชยาธีรวัสกุลนะคะ พี่แยมเป็นนักการศึกษานะคะ ที่ได้รับทุนการศึกษาและทุนวิจัยระดับนานาชาติมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ทุนนะคะ และได้เดินทางมาแล้วกว่า 60 ประเทศทั่วโลกจากทุกภูมิภาคเลยค่ะ พูดได้ถึง 5 ภาษาด้วยกัน พี่แยมเป็นตัวแทนสถานทูตฟินแลนด์ ไปบรรยายในหลากหลายวาระนะคะ ทั้งในเรื่องการเรียนต่อและการท่องเที่ยวประเทศฟินแลนด์ค่ะ พี่แยมเองเป็นเจ้าของผลงานนะคะ เป็นผู้แต่งหนังสือท่องเที่ยวขายดีอันดับหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเรื่องใครๆก็ไปเที่ยวยุโรปตะวันออกเล่ม 2 แล้วก็ฟินแลนด์ 101 ค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของเพจท่องเที่ยวนะคะ YouTube IG TikTok นะคะ FLYING BEAR CLUB มีผู้ติดตามรวมกันกว่า 450,000 คนนะคะ ประสบการณ์ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำของโลกมากมายนะคะ อย่างเช่น Google Ogilvy ที่อังกฤษนะคะ ExxonMobil ที่อังกฤษที่ไทยที่สิงคโปร์แล้วก็ TED ค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยนะคะ อยากแนะนำให้ลองไปดู TED Ed ไทยนะคะ ซึ่งเป็นช่อง YouTube ที่พยายามเป็นโปรดิวเซอร์ผลิตเองนะคะ เป็นคนนำเข้ามาสู่ประเทศไทยผลิตเองพากย์เองด้วยนะคะ TED Ed ไทยมีความรู้มาก ๆ เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะพี่แยมยังเป็นผู้ก่อตั้งและดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท Flying Bear จำกัดนะคะ และยังเป็นผู้แปลหนังสือ Everyday Sisu ปกติเป็นพิเศษจากฟินแลนด์มาเป็นฉบับภาษาไทยด้วยค่ะ
สำหรับประวัติการศึกษาค่ะ พี่แยมจบปริญญาโทเกียรตินิยม สาขาบริหารธุรกิจหรือว่า MBA นะคะ มาจาก Nottingham University ประเทศอังกฤษค่ะ โดยได้รับทุนอันดับหนึ่งของโลกนะคะ และทุนวิจัยจากประเทศอังกฤษด้วยนะคะ ได้รับเลือกเป็นทูตการศึกษาของประเทศอังกฤษไปยังประเทศชิลี อาร์เจนตินานะคะ อเมริกาใต้นั่นเอง และยังได้รับเลือกเป็นประธานหอพักนักศึกษาดูแลนักศึกษาระดับปโทปเอกนะคะ ที่เมืองนอตติงแฮมประเทศอังกฤษค่ะ นอกจากนั้นหลังจากเรียนจบนะคะ ก็ได้รับ Student Entrepreneur Visa นะคะ จากรัฐบาลอังกฤษเพื่อก่อตั้งสตาร์ทอัพที่กรุงลอนดอนค่ะ ในระดับปริญญาตรีพี่แยมจบเกียรตินิยมคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ โดยขณะที่เรียนได้รับเลือกเป็นทูตสิ่งแวดล้อมขององค์การสหประชาชาตินะคะ หรือ UNEP นะคะ ไปยังประเทศออสเตรเลีย และได้รับเลือกเป็นทูตวัฒนธรรมไทยไปยังประเทศนิวซีแลนด์ค่ะปตรีพี่แยมก็ยังได้รับทุนอันดับหนึ่งของเอเชียนะคะ ไปเรียนที่ National University of Singapore ค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งชาติที่นู่นหรือ NUS ด้วยนะคะ และตอนมปลายก็อยู่ห้องคิงค่ะ สายศิลป์ฝรั่งเศสที่เตรียมอุดมศึกษาค่ะ เป็นทูตการท่องเที่ยวไทยไปยังประเทศเวียดนามค่ะ คือรักการท่องเที่ยวตั้งแต่เด็กนะ สำหรับผู้ดูแลโครงการอีกหนึ่งท่านนะคะ ฝ่ายวิชาการก็คือพี่โจค่ะ พี่โจคือนักเรียนทุนคิงนะคะ เป็นมันสมองของชาติจริง ๆนะคะ พี่โจใจดีแล้วก็เรียนเก่งมากๆ เป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงนะคะ และยังเป็นที่ปรึกษานะคะ การเขียนใบสมัครเข้ามหาวิทยาลัย และขอทุนต่างประเทศด้วยค่ะ เป็นที่ปรึกษาทางด้านการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจนะคะ มีประสบการณ์ร่วมงานบริษัทชั้นนำของทั้งไทยและต่างประเทศมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Central Online Asia Plus Minor International LEK Consulting นะคะ และยังเป็นนักชิมที่บุกไทยมาแล้วทั่วโลกค่ะสำหรับประวัติการศึกษา พี่โจจบปริญญาโทนะคะ สาขาบริหารธุรกิจหรือ MBA จาก London Business School นะคะ LBS ประเทศอังกฤษ และยังร่วมก่อตั้ง Thai Food Startup ที่กรุงลอนดอน เป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้กับแบรนด์ดังมากมายในยุโรปนะคะ ระหว่างที่อยู่ที่อังกฤษสำหรับปริญญาตรีนะคะ พี่โจจบเกียรตินิยมคณะเศรษฐศาสตร์จาก Stanford University นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้รับทุนเล่าเรียนหลวงนะคะ และได้รับเลือกเป็นรองประธานทีมกีฬายิงธนูของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ นอกจากนั้นพี่โจยังมีประสบการณ์การเรียนมัธยมในต่างประเทศนะคะ ที่ Choate Rosemary Hall นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็
เรียนสายวิทย์คอมนะคะ ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
นอกจากพี่แยมพี่โจที่จะเดินทางระหว่างประเทศไทยฟินแลนด์อยู่เรื่อยๆแล้วนะคะเรายังมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ซึ่งก็คือพี่ถิงค่ะ พี่ถิงเป็นนักเรียนโครงการเตรียมฟินแลนด์รุ่นที่1นะคะหน้าที่หลักจะเป็นแอดมินในกลุ่มไลน์เตรียมฟินแลนด์นะคะพี่ถิงเรียนจบแล้วคณะ Tourism มหาวิทยาลัยคัมนะคะ KAMK และยังได้รับทุนจากคัมทุกปีเลยค่ะ ตอนนี้พี่ถิงก็ได้ work permit ทำงานอยู่ที่ฟินแลนด์เรียบร้อยนะคะ ส่วนพี่อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือพี่ฟนจ๋าค่ะ เป็นนักเรียนโครงการเตรียมฟินแลนด์รุ่นที่ 1 เช่นกันค่ะ หน้าที่หลักพี่ฟนจ๋าจะช่วยทางด้าน residence permit นะคะหรือ RP แล้วก็ช่วยดูที่พักในฟินแลนด์นะคะ พี่ฟนจ๋าจบคณะ nursing นะคะ จากมหาวิทยาลัยซัมและได้รับทุนจากซัมทุกปีเช่นกันค่ะ เรียนจบได้ working permit เป็น RN นะคะ หรือ register nurse ที่ฟินแลนด์แล้วเช่นกันค่ะ มาดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ เราได้รับการสนับสนุนจากท่านทูตมาตั้งแต่การก่อตั้งเลยนะคะ ท่านทูตจะเชิญนักเรียนของโครงการนะคะ เข้าไปพบแล้วก็คล้ายๆกับ orientation นะก่อนที่นักเรียนจะเดินทางไปยังประเทศฟินแลนด์ค่ะนะคะภริยาทูตด้วยนะคะ และยังมีทีมฟินแลนด์นะคะ จากสถานทูตมาช่วยทำ presentation แนะนำน้องๆนะคะ รวมทั้งเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ เราไปกันที่บ้านของท่านทูตเองนะคะ เป็นที่พำนักของท่านทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยค่ะ พี่แยมพี่โจก็จะไปดูแลด้วยนะคะ เวลาที่เราไปกันที่งานค่ะ เด็กๆมีความสุขมากๆเลยค่ะ อันนี้คือรุ่นต่างๆที่เราไปนะคะ รุ่นนี้มีพี่ปอนะเดินทางไปประเทศฟินแลนด์กันทั้งบ้านค่ะ จะมีลูกน้อยนะคะ น้องมาร์คแล้วก็พี่หยกเป็นสามีเดินทางไปด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พี่แยมพี่โจยังเข้าอัปเดตงานกับท่านทูตอยู่เสมอนะคะ ทุกรุ่นเลยค่ะ เพราะว่าท่านทูตก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าพี่แยมพี่โจยังทำงานกับสถานทูตอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงสถานทูตไทยในประเทศฟินแลนด์ด้วยค่ะ ทุกครั้งที่กลับไปก็จะไปคารวะสวัสดีท่านทูตนะคะ ตอนนี้เป็นท่านทูตคนปัจจุบันค่ะ พี่แยมก็พาน้องเฟย์ไปด้วยนะคะ อันนี้ท่านทูตพาคณะนะคะ ไปพบนักเรียนเราที่ปอริค่ะสำหรับ Cadets รุ่นที่ 10 ค่ะ เปิดรับสมัครรอบที่ 1 นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ระยะเวลาเรียนในโครงการคือ 19 มกราคม ถึงกลางเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะ ค่าใช้จ่ายในโครงการป.ตรีนะคะ จะมีเรียน 4 เดือนนะคะ แล้วก็ค่าสมัคร 9,900 บวกค่าโครงการ 239 นะคะ ส่วนป.โทเรียน 4 เดือนนะคะ ค่าสมัคร 12,000 นะคะ แล้วก็ค่าโครงการจะ 279 ค่ะ เรามาดูตารางชำระค่าโครงการนะคะ สามารถแบ่งชำระได้ 3 งวดค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือนักเรียนท่านไหนนะคะชำระงวดเดียวเลยนะคะ ภายใน 7 วันหลังจากที่สมัครนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษไปเลย 10,000 บาทค่ะสำหรับค่าโครงการ นอกจากนั้นยังจะได้รับ gift set นะคะของขวัญจากโครงการนะคะ ก็จะมีหนังสือ Finland 101 มี Everyday Sisu นะคะ Atomic Spray Bottle นะคะ เจ๋งมากนะคะ เอาไว้ใส่น้ำหอมหรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ มีถุงสำหรับเดินทางนะคะ ใช้ใส่เครื่องสำอาง ใช้ใส่อุปกรณ์อาบน้ำได้ของ Montbell นะคะ แบรนด์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นเลย มีกระติกน้ำให้นะคะ จากแบรนด์ Hydro Flask ค่ะ ค่าโครงการรวมอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยสำหรับค่าโครงการจะไม่ใช่แค่การเรียนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโครงการของเราดูแลนักเรียนจริง ๆนะคะ ตั้งแต่
เริ่มเข้าสู่โครงการจนถึงไปที่ฟินแลนด์เลยนะคะ เราจะมีเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่วงเย็นของไทยต้องรอตารางสอนออกอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ารุ่นที่เราเรียนเนี่ยตารางสอนจะเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์จะสอนสดจากประเทศฟินแลนด์เลยค่ะ โดยนักเรียนจะเรียนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เรียนทั้งหมด 7 วิชารวมเป็น 30 หน่วยกิตเทียบเท่า 1 ปีการศึกษาค่ะ นักเรียนสามารถโอนหน่วยกิตไปมหาวิทยาลัยที่ฟินแลนด์ได้สูงสุดถึง 30 หน่วยกิตนะคะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของมหาวิทยาลัยโดยตรงนะคะ และเราได้เรียนร่วมกับเพื่อนต่างชาติอีกกว่า 10 ประเทศค่ะ เพราะว่าพี่แยมดูแลนักเรียนไทย แต่พอเราเข้าไปในโครงการปุ๊บจะมีนักเรียนจากประเทศอื่นๆ ด้วยมาเรียนพร้อมกันกับพวกเรานะคะ การทำงานกลุ่มทุกอย่างจะทำงานเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ เราจะได้ฝึกเรียนแบบ independent นะคะ แบบฟินแลนด์เลย นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ น้องๆทุกคน นักเรียนทุกคนที่เข้าสู่โครงการจะได้รับการการันตีสิทธิ์นะคะปตรีปโทแบบ 100%เมื่อผ่านโครงการแล้วค่ะ ทันทีที่เข้าโครงการเราจะตัดโควต้าให้เลยจากมหาวิทยาลัยนะคะ และสิทธิ์นี้จะเป็น conditional จนกว่านักเรียนจะผ่านโครงการได้สำเร็จ สิทธิ์นี้ก็จะเป็นสิทธิ์ที่ complete ค่ะ เราสามารถบินไปต่อที่ฟินแลนด์ได้โดยที่ไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมแล้วนะคะ มาดูส่วนที่ 2 ค่ะ การดูแลน้องๆนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมของนักเรียนค่ะ การเตรียมความพร้อมนี่สำคัญมากนะคะ เพื่อมั่นใจนะคะ ลดการเกิด culture shock ได้เวลาที่เราไปอยู่ที่นู่น เพราะว่านักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งระบบการคิดระบบการเรียนของฟินแลนด์นะคะ ผ่านคุณครูชาวฟินโดยเฉพาะเลยนะคะ โดยตรงนะนักเรียนกับผู้ปกครองจะมีสิทธิ์เข้าร่วมกลุ่มลับพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในโครงการเท่านั้นนะคะ เพื่อพูดคุยสอบถามแล้วก็ทำความรู้จักกันก่อนที่จะเดินทางนะคะ รวมถึงแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ช่วยเหลือกันทุกอย่างเลยระหว่างที่อยู่ที่ฟินแลนด์ด้วยนะคะ ตอนนี้ในกลุ่มเรามี100กว่าชีวิตแล้วค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีพี่เลี้ยงคอยดูแลให้คำปรึกษานะคะ จะทำสัมมนาต่างๆนะคะ ในเรื่องที่จำเป็นเหมาะสมในแต่ละช่วงนะคะ อย่างเช่น ช่วงที่เราจะยื่น RP หรือวีซ่าเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการส่งไฟล์นะคะ บางครั้งเราก็จะมีการจัดสัมมนานะคะ บางครั้งเราก็จะส่งไฟล์ที่เป็นตัว complete file เลยนะคะ ให้อ่านแล้วก็ทำตามแบบง่ายๆ มีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาในกลุ่มได้ตลอดเวลาค่ะ คุณสมบัติของรุ่นที่ 10 นะคะปตรีมาดูกันค่ะปตรีเราจะรับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ม.5 หรือม.6 นะคะ หรือผู้ที่มีวุฒิเทียบเท่าม.6 อย่างเช่นการสอบเทียบเรียนกศน หรือว่าจบ GED มาแล้วนะคะ เกรดในมปลายนะคะ ขอ GPA 2.0 หรือว่า 50%ขึ้นไปนะคะ คะแนนสอบภาษาอังกฤษใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับที่ KMK หรือ KAM นะคะ รับเกรดด้วยนะคะ รับ GED ใช้ Duolingo 80 นะคะ IELTS 5 หรือว่า TOEFL 41 ส่วน Metropolia รับ GED เช่นกันนะคะ ใช้ Duolingo 95 IELTS 5.5 หรือว่า TOEFL 59 ค่ะ SAMK หรือ SUM รับเกรดด้วยเช่นกันใช้ IELTS 5.5 TOEFL 59 แล้วก็ที่ Lab SEAMK หรือว่า SEAM นะคะ เราจะรับเป็น IELTS 6 นะคะ TOEFL 70 ค่ะสำหรับปโทนะคะ ขอผู้ที่จบปตรีแล้วเท่านั้นนะคะ มีเกรดปตรี GPA 2.0 หรือว่า 50%ขึ้นไป มีประสบการณ์การทำงาน 2 ปีแบบตรงสายนะคะสำหรับข้อสอบภาษาอังกฤษเพียง 95 นะคะ ที่KAM Duolingo 95 IELTS 5.5 หรือว่า TOEFL 59 นะคะ Metropolia ใช้ Duolingo
105 ค่ะ ใช้ IELTS 6 แล้วก็ TOEFL 70 ค่ะ ขั้นตอนการสมัครง่ายมากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือชำระค่าสมัครค่ะ แล้วก็กรอกใบสมัครออนไลน์ตามลิงก์ที่พี่แยมจะส่งไว้ให้ใน PDF นะคะ จากนั้นก็ส่งเอกสารมาให้ตรวจเลยค่ะ หลังจากตรวจเอกสารแล้วเราก็จะยืนยันกลับไปว่าเอกสารครบ แล้วก็ตัดสิทธิ์ให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ชำระค่าโครงการค่ะ มีแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะคะ ก็จะปิ้งขึ้นมาเป็น Line OA นะคะของบริษัทค่ะ สำหรับ more details นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติม ใครที่สนใจมาฟังกันคลิปที่ 2 part 2 นะคะสำหรับโครงการเตรียมฟินแลนด์ค่ะ
ท้ายสุดนี้ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการเตรียมฟินแลนด์ค่ะ